สวัสดีครับช่องภูผาเมยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาไล่นกไล่กากันนะครับ เห็นไหมครับข้าวกำลังออกรวงอย่างสวยงามครับ แต่นกนะครับ นกนะครับจะมารบกวนนะครับ จะมากินนะครับ ต้องสูตรนี้นะครับ เชือกแดงนะครับ กับลุงเพลินนะครับสวัสดีครับลุงเพลินครับ
ครับสวัสดีครับ
ลุงเพลินนะครับ จะพามาทำบ่วงนะครับ บ่วงนะครับ มัดเลยนะครับคุณลุง มัดมัดมัดแบบนี้ดึงเลยนะครับ เป็นบ่วงแบบนี้ครับ คุณลุงดึงแน่นๆเลยนะครับ คุณลุงดึงดึงแน่นๆ เป็นบ่วงแบบนี้ ก็เอามามัดนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คุณลุง ดึงเชือกขึ้นมาเลยนะครับ ก็มัดเลยนะครับ มัดเลย มัดใส่ตรงกลางเลยครับ มัดมัดใส่เชือกแบบนี้นะครับ เชือกเราขึงนะครับ ต่อไปเราก็ขึงได้นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่อย่างแบบนี้ครับปึ๊บแบบนี้ครับ คุณลุงไปแล้วนะครับ ดึงดึงไปเลยนะครับ ที่แปลงนาของเรานะครับทำแบบนี้นะครับ รับรองนะครับ รับรองเลยนะครับ นกนะครับ ไม่มาใกล้เลยนะครับ ข้าวนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคาที่คุณลุงปลูกไว้ นกจะมารบกวนนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเราออกข้าวมันออกก่อนเพื่อนนะครับ ข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปีเขายังไม่ออกนะครับ คุณลุงเดินไปเรื่อยๆนะครับ ไปถึงไม้โน่นเลยนะครับ ก็ขึงนะครับ แค่ขึงรอบๆแปลงนานะครับ แล้วก็ตรงกลางด้วยก็ยิ่งดีนะครับ ไปถึงแล้วคุณลุงก็มัดเลยนะครับ มัดข้างบนเลย แค่นี้นะครับ รอบๆไปอีกนะครับ คุณลุงมัดก่อนนะครับ คุณลุงมัดเลยนะครับ ต้นที่สองนะครับ คุณลุงก็ต้องมัดอีกนะครับ มัดอีกนะครับ มัดตรงนั้นเลย มัดเลยครับให้อยู่นะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็รอบๆนะครับ แปลงนานะครับ รับรองนะครับ นกกานะครับ ไม่มาใกล้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มาอีกนะครับ รอบไปเลย พอเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมเป็นบ่วงเป็นบ่วงแบบนี้นะครับ คุณลุงอยู่ตรงไหนครับ ยกมือหน่อยครับ ยกมือแล้วนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำนะครับ ไล่นกไล่กากันนะครับ ข้าวเหนียวหอมนาคานะครับกำลังออกรวงก็เลยเอานะครับ สูตรป้องกันนกนะครับ ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมต้องติดตามนะครับ วันนี้ช่องภูผาเมยนะครับ และลุงเพลินขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับลุงเพลินครับสวัสดีนะครับ